สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับบังมาทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อ มาดูรถครับ
อ๋อบังชื่ออะไรครับเนี่ย
บางแบน
อ๋อบังเบนโอเคครับบังเบน
ราคาคันนี้เท่าไหร่
อ่าคันนี้เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
เอาสามคัน
โอเคสามคันใส่ถุงได้เลย
เอาใส่ถุงเลย
โอเค
คันนี้เท่าไหร่
อ๋อคันนี้ล้านสามห้า
เอาหนึ่งคัน
โอเค มีคันหนึ่งพอดี
แล้วพวกนี้เท่าไหร่
คันไหน
เอาหมดเลย
โอโอเคได้เลยบางเบนสำหรับบางเบนเดี๋ยวผมจัดให้
ใส่ถุงให้บังใส่ไข่ด้วย
โอเคใส่ถุงเอ้ยนั่นโรตีบางโอ้บางเคยโดนกระทืบไหม
เอ้ย เอ้ย ลูกค้านะ
อ๋อลูกค้าลูกค้าโอ้ขอโทษทีบางคันไหนอีกบาง
คันนี้รุ่นไร
คันนี้อาร์สองห้าสิบ GSA บางไหนบางลองขึ้นขี่ที่เหมาะเหมาะเหมาะกับบางไหมไหนดูดิเออโอ้โหมันมันใช่อ่ะบาง
เอาเป็นสิ่งที่ดูไบ
โอเค ไปเลยขี่กลับดูไบไปเลยนะบาง
เอาสามคัน
โคตร โคตรเท่ได้เลยครับบางเดี๋ยว
เดี๋ยวไปเผื่อคนกวาดบ้าน
อ๋อคนกลับบ้านด้วย แล้วตัวเอง
บ้านบางมันกว้าง
ตัวเองขี่อะไร
คีเวฟ
ขี่ไว้ ซื้อจีนเองไปให้คนกวาดบ้าน
ใช่
โอ้โคตรรวย
บังบังไปดูข้างบนไหม
บางบางขึ้นดูข้างบนไหม
ต้องไปอีกแล้วเหรอ
มีมีเออไปไปหน่อยบางไหนไหนก็มาแล้วเออนี่คนรวยนะ
บันไดนี้เท่าไหร่
ฮะ
บันไดนี้เท่าไหร่
โอ้จะซื้อบันไดด้วยเอากลับบ้านมาเลยโอ้มันแน่นอนจริง
เอากลับบ้าน
มีคันไหนอีกไหมบาง
เอาหินด้วย
อ๋อเอาก้อนหินด้วยโอเคได้เลย น้องๆใส่ถุงด้วย เออ บาง
อันนี้เท่าไหร่
อ๋อคันนี้แปดแปดหกเก้าครับบาง
เอาด้วย
เอาด้วย อ่าไปเอาเลย มีอีกคันนึงบางเอาให้ครบเลยไหม
เอาหมด
เอาหมดนะหมดโชว์รูมเลย
โอ้ยมีชุดแป้งด้วย
ซื้อ อ่าโอเค เอาเอาเอาซื้อบริษัทเลยไหม
เอาซื้อนี่เลย
ซื้อนี้เลย ซื้อเลยนะ
ซื้อเลย
โอเค เดี๋ยวติดต่อชั้นห้า
ได้
ได้เลย
เดี๋ยวบางกลับไปกินยาก่อน
โอเค